สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ dekjew ก็มาทำสไลม์กับนัชชาอีกแล้วค่ะนัชชาทักทายท่านผู้ชมเลย
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ เราจะมาทำชาลามนะคะ
ใช่ค่ะคราวที่แล้วนะคะ เราทำสูตรที่เป็นผงซักฟอกนะคะ แต่คราวนี้เราจะเป็นสูตรน้ำยาล้างตาค่ะ นี่เราไปดูอุปกรณ์กันเล
เราใช้
ย อุปกรณ์นะคะก็มีสบู่หรือแชมพูอะไรก็ได้นะคะ แล้วก็น้ำยาล้างตา กาวนะคะ กาวน้ำขุ่นนะคะ แล้วก็ช้อนแล้วก็สีผสมอาหารหรือว่าสีอะไรก็ได้นะคะ แล้วก็สบู่คีเรอีค่ะ แล้วก็ที่คนค่ะ แล้วก็น้ำเปล่านะคะ แล้วก็เราจะเติมกลิ่นเติมอะไรก็ได้ตามใจชอบเลยค่ะ
เดี๋ยวฉันไปเอาน้ำ
ขั้นตอนแรกเราก็เทกาวลงไปเลยค่ะ เอาสักประมาณ3ช้อนโต๊ะนะคะ เชฟเชฟเชฟ เตะออกมาสิจ๊ะ มาเราเทเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ด้วยความยากลำบากมาทีนี้ต่อไปเราก็ใส่สบู่หรือแชมพูลงไปเลยสักประมาณ1ปื๊ดนะคะเชฟ แค่นี้พอแล้วก็คนๆก่อนเลยค่ะ เขาจะได้ฟูๆนะคะ ตอนนี้เราก็คนจนเขาฟูฟ่องอะล่องก้องก้องอันนี้ก็คือ perfect แล้วนะคะทีนี้แล้วก็ใส่เป็นแบบว่าถ้าเราอยากให้มันแบบว่านิ่มๆเด้งๆก็ใส่แบบว่าพวกโลชั่นหรือครีมทาตัวอะไรอย่างนี้ลงไปด้วยก็ได้ค่ะ แบบที่มีกลิ่นหอมๆเป็นการใส่กลิ่นลงไปสักประมาณนิดนึงพอนะคะ
โอ้โห
ให้มันมีกลิ่น
ยังกับเห็ดเลย
มาแล้วก็คนเลยค่ะ คนอีกรอบคนให้เข้ากันนะคะ ต้องบี้ๆเขานิดนึงเผื่อเป็นก้อนนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็คนจนเข้ากันแล้วนะคะ นี่ก็เริ่มมีความหนืดขึ้นมากว่ากาวเยอะมากและทีนี้เราก็ใส่น้ำยาล้างตาไปเลยค่ะ
ยังจำไม่ได้จ้ะ
อันนี้ที่ใช้เป็นน้ำยาล้างตาออปซ่านะคะ นี่ เรามาใส่กันไปเลยค่อยๆใส่ทีละนิดนะคะ เดี๋ยวเขาจะแข็งเกินไปเอามา ตวงใส่ฝาเทแล้วก็คนเลยค่ะ คนให้เขาเข้ากัน ทีนี้ตอนนี้เขาก็เริ่มจับตัวกันเป็นก้อนมากๆแล้วนะคะ เราก็ใส่สบู่คิเอเรอิคิเรอินะคะ ลงไปสักนิดนึงก่อนนะคะ เดี๋ยวมันแข็งเกินไป โอเค
มันจะแบบว่าเหลว
นี่ทันใดที่ใส่ไปก็จะเริ่มเป็นก้อนอย่างนี้ทันทีเลยนะคะ
เราเอาไปแช่ตู้เย็นดีไหม
เราต้อง อ๋อไม่ต้องแช่ไม่ต้องแช่อันนี้มา เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะคะว่ามันติดมือไหม เฮ้ยไม่ติดมือแล้วไม่ค่อยติดมือแล้วของใครที่ยังติดมืออยู่ก็แบบว่าสามารถใส่คิเรอีหรือว่าน้ำยาล้างตาลงไปเพิ่มก็ได้ค่ะตอนนี้นัชชาหิวนัชชาเขาเอา <laughs> นมเปรี้ยวมากินนะคะ นี่ตอนนี้มันก็เริ่มจะไม่ติดมือแล้วนะคะเดี๋ยวเรามานวดที่โต๊ะกันเล
โอ้ย
ย และทีนี้นะคะพอมันไม่ติดมือแล้วนะคะ เราก็ใส่สีผสมอาหารได้เลย เอ้ย แล้วเราจะเป็นสีผสมอาหารหรือสีอะไรก็ได้นะคะ ตามใจชอบเลยค่ะวันนี้จะเป็นสีอะไรก็ได้นะคะ ตามใจชอบทุกคนเลยค่ะ แต่ว่าเด็กจิ๋วจะใส่เป็นสีฟ้านะคะ แล้วเราก็นวดเลยค่ะ ผสมสีให้เข้ากันชวบ ชวบ นี่เอามาบีบ เอ้ยสนุกมากเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวให้นัชชาลองเล่นกันเลย นี่ยิ้มแฉ่งเลยเล่นเลยนัชชาลองเล่นเลยเอ้ย เป็นไง
จืด
ยืดยืดอ่ะจิ้มเร็วๆจิ้มเร็วๆอย่างนี้ เอ๊ะเอ๊ะ ยิ้มใหญ่เลยหนูจะชอบเอาเล่นเลยนัชชาเอ้ยติดมือนัชชาแล้ว ติดมือนัชชาแล้ว ตอนนี้นัชชาก็ไปล้างมือกับพี่สายอยู่นะคะอ่ะเรามาเล่นกันเลยมาจิ้มจิ้ม นี่ยืดถือว่ายืดมากเลยนะคะนี่ทุกคน ชวมชวม นัชชามาแล้วมาเล่นกันต่อเลยนัชชาจิ้มเร็วๆนะอย่างนี้จิ้มเร็วๆเร็วๆเร็วๆเออจึงเออจึงเอออย่างนี้อย่างนี้เอ้ยเอ้ยเอ้ย
จริง จริงจริงจริง
จึงอะจึงอะจึงอะจึง
เหมือนกระโดดดึง
สนุกไหมสนุกไหมสนุกไหมนัชชา
หนูเป็นรูจั่วเล่ย
นี เป็นรูอย่างนี้อ่ะนัชชายืดไหมดูนะนัชชา
ไหนหนูลองเล่นบ้างที
ก็อันนี้กันนะคะสลามก็คืออันตรายนะคะ เหมือนเดิมก็คือแบบว่าต้องอยู่ในแบบว่าสายตาผู้ใหญ่ตลอดเวลานะคะ นี่อย่าให้ปล่อยให้เด็กเล่นคนเดียวนะคะ ทีนี้ก็เดี๋ยวเล่นเสร็จก็ต้องล้างมือทุกครั้งนะคะ ถือว่าสำเร็จไปได้ด้วยดี สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็บ๊ายบายอย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์บ๊ายบายนะชาบ๊ายบายหน่อย
จุ๊บจุ๊บ
เย้บ๊ายบาย